กิจกรรมฉีกกระดาษ ขั้นตอนการสาธิต หยิบตะกร้า วางตะกร้าไว้ที่ด้านหน้า จับกระดาษด้วยมือซ้าย โดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จับ ให้กระดาษโผล่ออกมาประมาณครึ่งนิ้ว ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ จนหมดครบทุกแผ่น แล้วเก็บกระดาษที่ฉีกแล้วไว้ในถาด